มาเดี๋ยวเรามาทำ งานหน้าร้านกันหน่อยนะครับพอดี มอเตอร์สามแรงตัวเมื่อกี้นะครับลวดลวดไม่พอนะครับเดี๋ยวรอ ทางร้านส่งลวดมาให้ก่อนเอาตัวไหนก่อนดีนะ นี่ปั๊มน้ำปั๊มน้ำเอาตัวนี้ก่อนแล้วกันเนาะตัวนี้พอดี ลูกค้า เป็น เป็นร้านเหมือนกันนะครับส่งมาให้เช็คนะครับส่งมาให้ซ่อมนะครับ เอ่อ เขาเอาคอนแทคมาให้ด้วยนะครับน่าจะเช็คมาเบื้องต้นแล้วเดี๋ยวเราก็มาแกะดูกันเลยนะครับ เรามาแกะดูกันเลยว่า เกิดจากอะไรนะครับ เป็นที่อะไรบ้างนะครับเห็นเขาแจ้งมาว่าขดลวดไหมนะครับแล้วก็ขดลวดไหมแล้วก็ เราก็จะเช็คว่า นอกจากขดลวดไหมแล้ว มีอะไรเสียอีกนะครับ เบอร์แจเบอร์อะไรบ้างเนาะเบอร์แปด เบอร์แปดแกน่าจะเป็นเบอร์สิบสามสิบสี่ แต่ก็เดี๋ยวเราถอดเช็คนะครับเช็คเช็คดูก่อนนะครับว่า อ่า เป็นเป็นเป็น ร้านด้วยกันนะครับเขาก็ ทำงานมาส่งให้นะครับแต่เราเขาเช็คเบื้องต้นแล้วนะครับว่ามันน่าจะไหม้แล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาเช็ค อีกทีครับว่า มันไหม้แล้วก็อะไรเสียบ้างนะครับ ร้านผมก็ค่อนข้างจะรกหน่อยนะครับเพราะมันแคบนะพื้นที่ไม่มีที่จะเก็บ เดี๋ยวเราจะถอดคอนแทคออกนะครับแล้วเปิดฝาออกดูนะ วันนี้ผู้ช่วยช่างหยุดนะครับก็เลย งานก็ค่อนข้างจะวุ่นๆนิดนึงแต่ไม่เป็นไร ตัวนี้น่าจะเคยพันมาแล้วนะ ตัวนี้สำคัญนะครับ เวลามอเตอร์สตาร์ทไม่ออกเนี่ยครับ สำคัญเลยนะครับ contact contact จะไหม้นะครับ contact จะไหม้ ตรงนี้นะครับ หน้า contact จะไหม้ครับพอ พอไหม้แล้วก็ เอ่อ capa สตาร์ทนะครับ ไม่แตะนะครับ ไม่ถึงครับ ไม่ไม่ช่วยออกตัวแล้วเราบางทีเราเผลอนะครับ มันก็ ทำให้มอเตอร์ไหม้นะครับพอเผลอแบบทิ้งไว้นานอ่ะเออเนี่ยมอเตอร์สตาร์ทไม่ออกนะครับ เราบางทีถ้ามีโอชุด overload ชุด magnetic ก็ยัง ยังตัดทันนะครับ แต่ว่าบางทีบางเจ้าใช้เบรกเกอร์อย่างเดียวนะครับเบรกเกอร์ก็ ข้อเสียของเบรกเกอร์ก็คือ มันต้องช็อตก่อนนะครับ ถึงจะตัดนะครับหรือไม่ก็ต้องเกินโหลด เกินโหลดนานๆเลยครับ เกินโหลดต้องเกินโหลดนานจริงๆครับ มันก็ ช่วยไม่ทันนะครับ ก็ขดลวดก็ละลายก่อน ไหม้ก่อนนะครับ อันนี้ capa นะครับตัวนี้ใช้ capa ตัวนี้สองร้อยไมโครนะครับสองร้อยไมโครหนึ่งตัว สองร้อยไมโครน่าจะเป็น สตาร์ทแล้วล่ะครับ อันนี้ก็เป็นสตาร์ทนะครับ อันนี้ก็เป็น สตาร์ทนะครับ ทำไมตัวนี้ใช้ capa สตาร์ทอย่างเดียวเลยนะ มันน่าจะมีแช่ตัวสตาร์ทตัวแต่เขา ทำมาเป็น ตัวนี้น่าจะเป็นไม่มี capa แช่นะ ต้องลองเช็คกันดูอีกทีนะครับเดี๋ยวต้องดูประวัติ ประวัติที่เคยพันครับเดี๋ยวเราตอนนี้ก็เรามาดูก่อนนะครับว่า ขดลวดไหมอย่างที่ลูกค้าเขาแจ้งมาหรือเปล่านะครับ อันนี้ contact เข้ามาให้นะครับ แต่ตัวนี้มอเตอร์ตัวนี้น่าจะ ใช้แค่ใช้ได้พอสมควรเลยครับหนักอึ้งเลย ต้องดูว่าแม่เหล็กหนาขนาดไหนนะ อ๋อ น่าจะไหม้อย่างที่ลูกค้าแจ้งมาแล้วครับ ก็อาการนี้นะครับน่าจะ ชุดสตาร์ทไม่ไหม้นะครับก็คือน่าจะ เกิดจากชุด contact ครับ ชุด contact เสียนะครับแล้วมันไม่สตาร์ทไม่ออกนะครับ ลูกปืนพอใช้ได้นะครับ ลูกปืนพอใช้ได้นะครับ ก็ ตัวนี้ก็ ขดลวดไหม้แล้วนะครับ ไหม้แล้ว ก็คือน่าจะเป็นเกิดจากปัญหา contact นะครับ contact contact ตัวนี้นะครับน่าจะ ไม่ไม่ไม่ช่วยสตาร์ทนะครับนี่นะ นี่นะครับโอ้แต่ว่ามอเตอร์ตัวนี้ใช้ได้เลยนะครับถือว่ากำลัง ก็ ถ้าพูดถึงเปรียบไปเกี่ยวมิซูก็ไม่น่าจะแพ้แพ้มิซูนะเพราะว่าแม่เหล็กหนามากนะครับ นี่เราก็ เดี๋ยวเรา เช็ค capacitor แล้วก็แจ้งราคาลูกค้านะครับแล้วก็ ทำการรื้อลวดรองกระดาษ ทำการพันใหม่นะครับ โอเคงั้นก็คลิปนี้ ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ แล้วก็ฝากติดตามชมคลิปต่อไปกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะผมจะไปรื้อปั๊มนงปั๊มน้ำต่อแล้วนะครับ เดี๋ยววันหลังก็เดี๋ยวไว้ ชมกันคลิปต่อไปนะครับโอเคครับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับอย่าลืม กดไลค์กดติดตามให้ช่างตั้มด้วยนะครับสวัสดีครับ